ค่ะสุขสันต์วันเกิดคุณวันนะคะ ขอให้คุณวันมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มียอดขายเยอะๆ มีทีมงานที่มีคุณภาพนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอ Happy Birthday พี่วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ที่เพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาร่วมวันเกิดนะคะ ก็ขอให้พี่วันมีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณสำหรับโอกาสทุกอย่างที่ให้กับน้อง ขอบคุณที่ทำให้พวกเรา อ่าพยายามดันหา พี ซี แล้วก็จะมอบ พี ซี นี้กลับให้พี่วันนะคะ จะพยายามตั้งใจทำงานในทุกอย่าง ให้พี่วันมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้วันครบรอบวันเกิดของคุณวันนะครับ ซึ่งเป็น สุภาพสตรีที่บอกได้เลยว่าเป็น Woman Strong ความสำเร็จ ทุกๆอย่างที่คุณวันได้สอนทีมงานกับทีมงานบัวไชยไอดอลวันนี้ต้องขอบคุณและวันคล้ายวันเกิดวันนี้ขอให้คุณวัน นะประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆประการ สุขีสุขขังสตังไหลมาเทมาวาจาศักดิ์สิทธิ์ตั้มร่ำรวยรวยด้วยแรงจิตอธิษฐานและบารมีของคุณวันได้ทำมาจงส่งผลบุญนี้ให้คุณวันกลับครอบครัวจงมีความสุขตลอดไป Happy Birthday ครับ
ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกนะครับ ก็ เป็นเป็นวันพิเศษสำหรับผมนะครับ นะฮะ การที่มาที่หัวหินเนี่ยก็เป็นเรื่องประจำอยู่แล้ว เพราะถือว่า เวลาที่ผมมีความรู้สึกที่อยากจะพักผ่อนเนี่ย ผมก็นึกอยู่ที่เดียวหลักๆเลยคือหัวหินนะครับ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ คือเป็นวันคล้ายวันเกิด ของคนที่ผมรักก็คือคุณวันนะครับ ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย ผมใช้คำว่ามันเป็นวันพิเศษทุกวันแหละ นะฮะ เพราะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆ ยี่สิบเก้า ปีเต็มนะครับ กับการที่ได้ Happy Birthday กับเขามาทุกๆปี นะครับ นี่ถือว่าเป็นเป็นการ Happy Birthday ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ จังหวัดหัวหินนะครับ ท่ามกลางทะเลนะครับ เพราะคุณวันก็เป็นคนชอบทะเล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สุขอะไรเขานึกถึงทะเลก่อนเขาบอกว่า พอมาทะเลทีไรเนี่ย มันจะได้ยิน เสียงให้กำลังใจคือคำว่าสู้สู้สู้คือคลื่นนะฮะ มัน มันพัดทำให้เราได้ยินเสียงว่าสู้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกถึงความรู้สึกรู้สึกนะครับ คือการอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบเก้า ปีนะครับ มันถือว่ารวดเร็วมากสำหรับผมนะครับสำหรับชีวิตคู่ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับถือว่า เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทีมงานบัวไทยไอดอลทุกๆคนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกทุกคน ครับ บอกเฉพาะบางคนนะครับ ก็มาทั้งใกล้ทั้งไกล เดินทางมาทั้งกรุงเทพบ้างต่างจังหวัดด้วยนะครับ เดินทางมาร่วม Happy Birthday กับคุณวันนะครับ นะครับส่วนตัวผมนะครับก็ รู้สึกภูมิใจแทนคุณวันด้วยเพราะคนส่วนมากที่เข้ามาก็เป็นคนที่รักชอบพอและเข้าใจคุณวันดี นะครับ ปีนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน สายธุรกิจเดียวกันประกันชีวิตนะครับของบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิต หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับในสังคมอื่นๆต่างๆนะครับก็ขอให้ นะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราเกิดวิกฤต แต่วิกฤตอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตผมผมพูดได้เลยว่ามันเข้ามาได้มันก็ออกไป และทุกวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยมันจะออกไปพร้อมโอกาสที่ดีๆ นะครับเราอย่าไปนับนะครับว่าเมื่อไหร่จะหมดโควิด เราเปลี่ยนเป็นคิด ว่าในช่วงโควิด เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน นะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับ สู้ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นะครับ ทะเลนะครับเวลามีคลื่นมีพายุเนี่ย เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยฟ้าใหม่มาสดใสจริงๆนะครับและเรามาพบกัน นะครับ บนความสำเร็จ นะครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าผมได้ นะครับ ทำบุญตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตักบาตรนะครับ ตอนนี้ยอมรับว่าในจังหวัดหัวหินนี่นะฮะ ก็เริ่มคึกคืนมากขึ้นนะครับประชาชนก็เริ่ม มาใช้ชีวิตแบบปกตินะครับแล้วก็ได้ไปปล่อยปลา นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ไป ไปร่วมนะครับ อย่าใช้ข้อบริจาคนะช่วยเหลือกันดีกว่านะครับแบ่งปันกันนะครับอย่างที่ผมพูดเสมอครับว่าสำหรับผมนะครับ ขาด ให้หา มีให้เก็บ เหลือให้แบ่ง นะครับก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่เราแบ่งปันกันนะครับให้กับคนที่กำลังลำบากนะครับเช่น ผู้ป่วยหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ชราหรือคนที่นะครับขาดโอกาสในช่วงนี้นะครับ ก็เราช่วยกันนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีนะครับไม่อะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องดีหรือไม่ดีมันอยู่กับเราไม่ได้นาน นะครับวันนี้ก็ถือว่าเราจัดงานนะครับริมหาดนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะตอนนี้มันเคอร์เคอร์ฟิว นะครับแล้ววันนี้ใคร ถูกหวยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยคนไหนไม่ถูกก็เป็นกำลังใจครับงวดต่อไปยังมีจริงไหมฮะเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความหวัง สำคัญนะ คนเราสิ้นหวังไม่ได้ นะครับอย่างน้อยก็ต้องมีความหวังอ่ะ นะฮะต้องมีลุ้นน่ะ นะครับเออแต่พูดเรื่องหวยเนี่ยผมมีเรื่องคุยเรื่องนึง นานมาแล้ว เออเรื่องหวยเนี่ย ตอนนั้นนะครับนานมาก่อนที่ผมจะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตอีกนานมากนะครับ ผมเคยมีความฝัน แต่เป็นความเพ้อฝันเนี่ย เคยมีความฝันว่า อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เออผมคิดว่าหลายๆคนก็มีความฝันคล้ายผมแหละณตอนนั้นก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็สามล้านบาท นะฮะ ผมเลิกมาแล้ว เลิกหวังแล้ว เพราะว่ามันมันยากไหมยากมาก ผมเลยทิ้งไอ้ความเพ้อฝันนี้ไป เปลี่ยนจากความเพ้อฝันเป็นความใฝ่ฝันแทนนะครับ โดยทุกวันนี้ผมก็สามารถที่จะนะครับกำหนดนะครับกำหนดตัวเอง โดยการทุกวันนี้ผมสามารถที่จะมีรายได้นะครับสามารถที่จะมีรายได้เนี่ยนะครับ ต่อเดือนเนี่ยพอๆกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งงวดเห็นไหมหรือบางเดือนสามารถที่จะมีรายได้มากกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งงวด ก็แปลว่าทุกวันนี้ผมมีโอกาสที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เกือบทุกเดือน นี่คือการสร้างโอกาสคือเรามีความหวังไงนะครับ ทุกอย่างต้องมีความหวังนะครับ โอเคครับก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาจากหัวใจจริงๆนะครับ กับคนที่ฟังแล้วก็ทีมงานบัวไทยไอดอลทุกท่านนะครับรวมทั้งคู่ชีวิตของผมคือคุณวันนะครับ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับและทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจแรกธุรกิจเดียวของผมมาถึงวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่บอกกับคุณวันว่า ผมไม่มีอะไรให้นอกเหนือจากชีวิตของผมที่เหลืออยู่ให้กับคุณวันนะครับ รักนะครับจุ๊บจุ๊บ
อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย
ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ค่ะยำค่ะยำ
แม่บ้านที่นี่วันเวลาน่ารักทุกคนเลยค่ะผมแห้งยังวันเวลาเนี่ยค่ะแม่บ้านน่ารักมากเลยค่ะ โยกไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเคลียร์โต๊ะให้ก่อน
โยกไปไกลไปไกล
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่หนูนะคะ ขอให้แม่หนูมีความสุขมากๆ ขายประกันได้เยอะแล้วก็คิดอะไรในสิ่งที่สมหวังนะคะ แล้วก็รวยๆ ขึ้นยิ่งไปแล้วก็อยู่กับหนูนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มันจะมีอยู่ในการ์ดอีกเดี๋ยวให้แม่ไปอ่านด้วยค่ะ ค่ะ